ครับ มุนอุยปุยบันเทิงศิลป์พัฒนาพี่น้อง อันนี้แค่ไม่ใช่แค่สิ อันนี้คืออาการของ เกียร์ P นะครับ เกียร์ P เกียร์ P ของ อันนี้เป็น อีซูซุ มิว เซเว่น นะครับรถผมเอง เกียร์ P มัน เวลาเข้าเกียร์ P แล้วมันกด กดเข้าเกียร์ว่าได้นะครับ กด ปลดปลด P ว่าได้ นะครับ สำหรับ อ่าตรง ชุดเกียร์ออโต้นะครับ ตรงกระปุกเกียร์เนี่ย มันก็จะมีตัวนี้ครับเขาเรียกว่า อ่า solenoid solenoid นะครับ ที่ทำหน้าที่ในการเปิด นะครับ เปิดปิด สะพานเกียร์ เพื่อที่จะให้เข้าเกียร์ได้นะครับ ตัวนี้เป็น ขั้นเกียร์ อันนี้เป็นขั้นเกียร์ออโต้นะครับ เวลาเขากด เวลาเขากดอ่าบีบมือกดตัวนี้ก็สิ ดันลงไป นะครับ ดันลงไปเพื่อที่ไปเปิด นะครับ เปิดสะพานตัวนี้ สะพานตัวนี้ สะพานตัวนี้เปิดเขาก็สิสามารถดึง อ่าครับ เข้าเกียร์ได้ปกติ แต่
จะเลี้ยงน้ำเมษา
แต่ว่าตอนนี้รถผมมันมีปัญหา ว่าเข้าเกียร์ P แล้วกด solenoid ตัวนี้บ่ทำงาน solenoid ไม่เปิดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะกดเข้าเกียร์ได้ตรงนี้ครับ นี่ครับ บ่สามารถที่จะกดเข้าเกียร์ได้ ปกติแล้วมันต้อง solenoid มันต้องเปิดแต่นี้มันต้องเปิดเข้าไป ครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม ปุ่มกด นะครับ ปุ่มกดเปิด ถ้าในกรณีที่เราจอดรถแล้วรถเราบ่ได้เข้าเกียร์บ่ได้สตาร์ทเราก็กดแล้วก็ดึงคันโยกตัวนี้ได้ นะครับ เป็นปุ่มทางลัด แต่ว่าปกติปกติแล้ว solenoid ตัวนี้มันต้องทำงาน ตัวนี้ตัวนี้เปิดทำงานนะครับ เกียร์เราสิกดลงได้ ตัวนี้ บัดตอนนี้ผมมาหาสาเหตุไล่เช็คสายไฟ นะครับ เช็คสายไฟที่สิมาเข้า solenoid ต่างๆนะครับ แล้วก็ ตัวกล่องสวิตช์ตัวนี้ เช็คดูแล้ว ครับ โดยโดยเช็คเช็คด้วยด้วยตาเปล่าด้วยมือเปล่านะครับ มันก็ บ่ สามารถที่จะ อ่า วิเคราะห์ตรวจสอบได้โดยตรง เพราะว่ามันบ่แม่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่จะมาตรวจสอบ แต่ว่ามันก็เป็น อันนี้คลิปนี้เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ พื้นฐานนะครับ ก่อนที่เราสิเอารถเข้าไปเสียเงินในศูนย์นะครับ สำหรับ ตัวผมเองนะครับได้ได้ตรวจสอบแล้วก็ตรวจเช็ค ไล่เบิ่งระบบแล้ว มันก็สิมีสวิตช์อีกตัวหนึ่ง นะครับ ที่สามารถสั่งการให้ตัวนี้ ให้โซลินอยด์ตัวนี้เปิดทำงานนะครับ ให้โซลินอยด์ตัวนี้เปิดทำงาน ก็คือตัว สวิตช์ เวลาเขาจะเข้าเกียร์เวลาเขาจะอ่ายกคันเกียร์เขาต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับเหยียบเบรกเพื่อที่จะปลด ให้โซลินอยด์ตัวนี้มันทำงาน เพื่อที่จะเข้าเกียร์ได้ นะครับ ซึ่ง สวิตช์ตัวนี้มันอยู่นี่ครับ ครับ มันอยู่ตรงนี้ นะครับใต้ คันเกียร์นี่ครับสวิตช์ตัวนี้ครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นตัว นะครับ ที่ได้สั่งการให้โซลินอยด์ตัวนี้ทำงานเปิด ปิด นะครับสะพานเกียร์นะครับเพื่อที่ให้เรากดเข้าเกียร์ได้ สำหรับรถผมนะครับ สาเหตุ นะครับ มันก็เกิดจากตัว สวิตช์โซลินอยด์ไอสวิตช์ตัวนี้นะครับ มัน เนื่องจากรถผมบ่ได้ใส่ด่วนจอดด่วนนะครับ จอดด่วนแล้วก็หนาสัมผัส ตัว contact ของ สวิตช์ตัวนี้อาจจะสกปรกนะครับ ผมได้ทำการ กดนะครับ กดย้ำๆ กดย้ำๆเพื่อให้ หน้า contact ตัวนี้นะครับ มัน สะอาดขึ้นมันทำงาน นะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมกดนะครับ ตัวนี้ย้ำๆนะครับที่ให้ หน้าสัมผัสตัวนี้มันทำงานแล้ว ปุ๊บ พอหน้าสัมผัสตัวนี้มันทำงาน ก็ปรากฏว่านะครับ ผมสามารถที่จะกด นะครับโซลินอยด์ตัวนี้ทำงานแล้วก็ สามารถที่จะ กดเข้าเกียร์ได้ครับ อันนี้เป็น เบื้องต้นนะครับ ในการตรวจเช็คสำหรับสำหรับตัวผมเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเสียเงินในศูนย์นะครับ อ่า สำหรับสมาชิกนะครับซีไซมิวเซเว่นเรามีปัญหาคือผมนะครับ สามารถที่จะ ถอดตรวจเช็คเบื้องต้นได้นะครับ ตามนี้เลยครับผม หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับสมาชิก มิวเซเว่นนะครับ ที่มีปัญหาเช่นเดียวกับผมทุกท่านนะครับผม อ่าถ้าหลังจาก ถ้าหลังจากนี้แล้วถ้าสมมติว่า อ่าตัวอ่าสวิตช์สวิตช์ตรง แป้นเบรกสวิตช์ตรงแป้นเบรกมันไม่เสีย หรือว่ามันทำงานปกตินะครับ ก็ คงจะเป็นปัญหา นี่มันก็คงจะเป็นที่ตัว โซลินอยด์ตัวนี้ บ่ทำงาน นะครับ ถ้าโซลินอยด์ตัวนี้บ่ทำงานก็บ่สามารถที่จะ อ่าดำเนินการตรวจเช็คหรือว่าตรวจอ่าเปลี่ยนด้วยตัวเองได้คงที่เข้าร้านหรือว่าเข้าศูนย์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผม สามารถที่จะตรวจเช็คได้เบื้องต้นแล้วนะครับตรวจเช็คได้เบื้องต้นแล้วแล้วสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เบื้องต้นแล้วนะครับเฉพาะหน้าไปก่อน ถ้าสมมติมีปัญหาต่อไปนะครับ ผมก็คงที่ ถ้ามันมีปัญหาเรื่องของโซเลนอยด์ผมคงเข้าร้านเข้าร้านนะครับ เข้าร้านเข้าศูนย์ต่อไป นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ